สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวพัฒนาเด้อครับพี่น้อง ครับคลิปนี้งวดว่าหันบ่ได้ตามพ่อครับผมก็คือเลขพ่อแสวงเด้อครับผมครับ ส่วนมากพ่อเพิ่นจะขายก๋วยเตี๋ยวเด้อครับผมก็มาเชื่อกัน บอกตรงๆครับพี่น้องเนาะเรื่องทั่วไปเพิ่นก็ยากอยู่ก็เกรงใจพ่อครับผมครับหาเวลาอ่าที่ลงตัวบ่ค่อยได้ปานใดเด้อครับผมแต่ว่าก็นี่กับมื้อนี้ก็ ตอนเย็นๆพอจะว่างอยู่ครับผมถ้าพอบ่ได้ ไปทางใดครับพี่น้องเนาะก็จะมีช่วงเวลาที่อาจจะพ่อจะได้อัดคลิปกันอยู่ครับผมครับเอางวดนี้ เบิ่งไปน้ำกันครับผมแนวทางตัวเลขพ่อแสวงพี่น้องที่และท่านก็รอคอยอยู่ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนาพ่อแสวงงวดวันที่ ยี่สิบสามกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดครับผมเก่ามาเชียร์นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อแสวงเด้อครับผม ครับ ไปรับชมรับฟังเลขพ่อกันเลยครับ พ่อครับ
บอกว่าต้องสองทุ่มเด้อ
สองทุ่มป่ะพ่อ
ต้องสองทุ่ม
อ๋อพ่อยากอยู่ครับผม
เออติดตัวนายอยู่
ครับสวัสดีครับผม เอาครับพี่น้องเดี๋ยว จะค่อยมา รับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะประมาณตอนเย็นๆก็นี่ครับผมพอยากอยู่ครับ เอาครับพี่น้องครับผมนี่ก็ได้เวลา สองทุ่มแล้วครับผมเดี๋ยวก็มาเชื่อจะโทรหาพ่อแสวงครับผมว่าหันเพิ่นว่าท่านได้ว่างครับพี่น้องเนาะครับผม ครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับผมลาวพัฒนาพ่อแสวงครับ พ่อครับ น้ำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อแสวงครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ <laughs> โอ้ไปใส่มาเนาะพ่อ
โอ้วันนี้มาบ้านเหรอ ลูกพี่เจแล้ว
โอ้มาศรีสะเกษ อ๋อ ก็เห็นแบบๆอยู่พ่อแต่ว่าบ่ได้เข้าไปคอมเมนต์
อ๋อ
ครับผม
ละนั่นละบ้านหลังนั่นละ
โอ้ <laughs> ครับผม
ได้เรานั่งกันหน่อยๆนะ
อืม
นั่นละ
ครับผม
มาทำธุระยังนี่ละพักหนีวัคซีนวันนี้ละ
มา อ๋อครับผม
เขาก็ต่อเขาก็สอนนี่ละ
ครับ
เออ
อัน งวดว่าหันบ่ได้ตามเนาะพ่อเนาะครับผมยากย่านพ่อยากพ่อผมก็เลย
มันก็ทนแปดนั่นละ
อ๋อกระเด็นแปดอยู่มันก็ออกเลขตัวเก่ากลับไปกลับมาอยู่นะพ่อ
ครับ สามสามแปดถึงสี่สี่แปด
อ๋อ
ก็ดอกกันเนาะ
<laughs> เมียนอยู่ครับผมจะออกตัวเก่า
แค่ก็เราตัวเก่าอีก
ครับ
วันนี้ก็ตัวเก่านั่นละ
โอ้ เอา ตามกันต่อกลับเมื่อไหร่ละพ่อบัดนี้
ไม่ได้เก่าวันเสาร์
ครับ อืม
นี่มันก็เด่นตัวเก่าตัวมันบ่หลุดอีกเดียวเนาะสองสามสี่เนาะ
ครับผม
แม่นบ่ซั่น
แม่นอยู่ครับผม
เออ <laughs> เจ้าเดียวตัวใดประกบ กันประกบก็มีแค่นั้นเนาะ สองสี่ก็ตัวแทนก็หกเจ็ดแปดเนาะหกเจ็ดแปดเก้าเนาะ
ครับ อืม
มันมีแค่นั้นเลยก็จับไปซ้ำเก่า มันก็ตัวเก่าเก่า
ครับงวดนี้คือกันงวดนี้คือเก่าพอ
จำ เออ คือเก่า
เอาลองเบิ่งดูครับผม
มันสิเขาออกจากเก่าอยู่ว่าซั่นเด้
ลองเบิ่ง
แต่มัน
ตามสูตร
มันซ้อนสองมันสิมาให้บ่ว่ากัน มันก็ซ้อนสองกับสามละเลขอ่ะ
มาสาม
อืม มันก็สองกับสามเหมือนกัน
ครับ
มันก็สามกับสี่หมดแล้วก็มาสี่มาสามเหมือนกันเนาะ
ครับ
เลข
เลขกับ
วันนี้มันซ้อนสองอยู่
ชนสอง
อัน สูตรเก้ากับสองเก้าเนาะมันบ่
ครับ
เออเก้าสองห้าแปดซ้อนสองเก้ามันสองสามสี่หมดละ
สองสามสี่
เออประกบกับนั่นแหละเจ็ดแปดเก้าละ
เจ็ดแปดเก้า ได้ เอา
เก้าซื้อเรียกเอา
เอาตัวใดขึ้นหน้าพ่อนี่
เอาสองสามสี่อ่ะ
สองเจ็ดสองแปดสองเก้า
อืม
สามเจ็ดสามแปดสามเก้า สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าครับ เอา
เน้นเอาเน้นสองกับสาม
เน้น
ที่เขาละ
ครับผม
ตัวไหนออกแล้วก็ตัดออกตัวไหนไม่ซื้อ
เน้น สิมาอีก
โอ้ยเกินโพดเกินไปหมด
โอ้เอาเห็นเลขออกตกใจเอา เก้าศูนย์คือออกไปว่าหันสามศูนย์สามแปดคือออกไปว่าหันเอา
งวดงวดงวดที่แล้วเลขเด่นมันเลยแปดเก้าศูนย์เลยสามตัวน่ะ
ครับโอ้
แต่ว่าเออมันเข้าเบิดทั้งสามตัวเลย
แมน ครับ
พ่อซื้ออย่างแปดเก้าสี่
แปดเก้าสี่
เอองวดที่แล้ว
อ๋อครับ
ซื้อวันนี่ละขึ้นมาวันขับรถไปนั่งมาจอดอยู่ประมาณเลยมอดมาขึ้นตีสอง
ครับผม โอ้หมู่บ้านพอเดินทางป่ะครับผม
เดินทางอยู่
กลับเมื่อไหร่เนี่ยพอ
แต่วันเสาร์
กลับวันเสาร์
เฮ็ดบุญเฮ็ดบุญบ้านแล้วนะเดือนสามเพ็งนี่ละแม่นบ่เฮ็ดบุญบ้าน
ครับผม
เออนั่นล่ะ
เดือนสาม แล้วก็
เดือนสามเพ็งอ่ะ
เดือนสามเพ็ญวัน วันเสาร์ครับผม
วันเสาร์ นั่นล่ะที่ยี่สิบสี่นะ
ครับ
แล้วการแล้วจึงกลับนั่นแหละ
อืมครับผม อากาศร้อนป่ะพ่อ
เอออ่อนอยู่
ร้อนเนาะ
เออ
ศรีสะเกษ
เน้นสองกับสามละ
เน้นสองกับสามกับมีสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสามเจ็ดสามแปดสามเก้าครับผมสามแปดออกไปแล้วก็ พิจารณาเอาครับผม
มันสิออกอยู่วะ
<laughs>
โอ้ย
ถ้ามาอีกก็ขอโทษแล้วครับผมมานี่
เออคันคันเบิ้ลก็สองสองนั่นละ
เบิ้ลสองสองครับผม
เพื่อนมาเบิ่นอีกเพื่อนมาเบิ่น
ครับ
สองสองนั่นล่ะแต่สามสามเมื่อออกเทียมไหมเป็นไงวะเนาะ
สามสามก็บ่ออกครับผม
เออบ่ออกเทียเลย สามสาม
ครับ เอามีแค่นี้เนาะพ่อเนาะเลขเลขไหลนี่จะเอาตัวใดดีพ่อ
เอาตัวเลขก็ได้เอาตัวเก้าก็ได้บ่เป็นหยัง
สองห้าเก้าแปดนี่ที่ครับ
เออ
เก้าสองห้าแปด ตัวนี้ก็มาดีครับผม
มันก็ส้นนี่ก็ไม่เนาะก็ส้นสองกับสามก็
ครับ
เออสองก็
สังเกตบ้างแล้วครับผมเลขไหลก็มาอยู่ตลอดครับ ว่าหันก็มาทั้งเก้าทั้งแปด
เออมันบ่ดูเทียเนาะ
ครับ
มันกินแล้วมันบ่ดูดไหม
เอาไปใส่ประโยชน์ได้นะครับผมนี่
กันหวยไทยก็เลขอะไรก็แปดเก้าศูนย์บนกลางหวยไทยนะ
ครับ งวดนี้ที่พอ
เออแปดเก้าศูนย์นั่นแหละเลขไทยนะ
เดี๋ยวโทรไปหาพ่ออีกทีหนึ่งได้ครับผม
แต่ว่า
เพราะว่า พ่อเขาอยู่ที่แต่ว่าพอไปตัดออกก็คือ สามสี่
สี่ห้าสามแล้วว่านกันเขาสามตัวตัวนะสามสี่ห้า มาหมดตัวนะ
ครับ เดี๋ยวจะไปตามพ่ออีกทางหนึ่งครับผมให้พ่อมาหอดบ้านก่อน มานครปฐมก่อน ครับ เอา จังได้กัสิรบกวนพ่อสักนิดเด้อครับพ่อกินข้าวแลงไปนอนนี่
ยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
ครับผม
มามาบ้านญาติอยู่อันเบญจลักษ์
เบญจลักษ์
เออ
ครับ
เบญจลักษ์เลย
เป็นอำเภอป่ะพ่อ
เอออำเภออำเภอเบญจลักษ์
โอ้บ่บ่คุ้นชื่ออำเภอนี่
เออ อำเภอเบญจลักษ์
ครับผม เอากะ ก็ขอบคุณพ่อแสวงครับผมที่มีแนวทางลาวพัฒนาพี่น้องซี่กะ รอค่อยครับผมคอมเมนต์เพียบเลย
นั่นละสังเกตว่าไงล่ะสองสามสี่บ่รู้ดอก
ครับผม สองสามสี่
บางสี่รูดเหลือรูดรูดมักตามรูดเราท่านก็จบแล้ว
อืมเน้นไปที่ตัวเด่นนี่ได้อครับผมสองสามสี่
เออ เออ
ครับพ่อ ครับขอบพระคุณพ่อครับผม ครับนอนหลับฝันดีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมพอเมื่อวานก็เดินทางครับผมพอเดินทางพอครับมื้อนี้เพิ่นก็ กลับ ไปบ้านครับผมไปธุระ เอาครับผมมาเบิ่งกันครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพ่อแสวงตามต้อยพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผม ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์หกสิบเจ็ด เด่นบนล่างครับสองสามสี่ครับตัวประกบเจ็ดแปดเก้าครับ ชุด อ่าสองตัวก็จะมีสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าเบิ้ลสองสองเน้นไปที่หลักสองด้วยครับผมหลักสองกับสาม สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสามเจ็ดสามแปดสามเก้าครับผม ครับ นี่นะครับพี่น้องในส่วนเลขไหลหรือว่าเลขต้องมาครับผมเก้าสองห้าแปด ครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องพ่อแสวงมาแล้วครับผมเอาถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันเด้อครับผม ยี่สิบสามกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ